ว้าว ธรรมชาติ บ้านเราก็ปลายฝนต้นหนาวที่นี่ก็ ปลายหน้าร้อนจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเนาะ มันก็จะสวยแบบนี้ ดูมายาแต่ง แต่ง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  อย่า มารออาหารนะจ๊ะ ดูบรรยากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ
Ja, ja. Also, neunundneunzig.
ตรงฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวามือของเราก็จะเป็นสถานีรถบัสนะคะ รถบัสจะเยอะช่วงเนี้ยอ๋ออ๋ออ๋อ รถบัสเข้าวินนะคะ โอเค ไปกันต่อเลย อ๋อ เปิดคลิปมานะคะเพื่อนๆ ให้ดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีแล้วกลายเป็นสีแดงนะคะ แสดงให้ถึงเริ่มต้นของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิวกันนะคะ อ๋อ เหลืองแล้วนะคะ วันนี้บรรยากาศกำลังดีนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็เริ่มหนาว ตอนนี้อยู่ประมาณสิบองศานะคะ ให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีหน่อยๆแล้วนะคะ ปีนี้จะเปลี่ยนสีช้าหน่อย ปกติตุลานี่จะเปลี่ยนสีหมดแล้ว อยู่บนเขานะคะ ข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้าน ของสาเองนะคะ หมู่บ้านที่สาอยู่เนาะ เราให้ดูบรรยากาศ เนาะ ลูกอะไร อ๋อ เหมือนลูกตำลึงเลยค่ะเพื่อน เหมือนเป็นตำลึงบ้านเรา ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม เนี่ยลูกมันเนาะ มาแล้ว สวยไหมสวยไหม วิวสวยค่ะเพื่อนๆ ว้าว สวยมากเลย เป็นช่วงที่ดอก ดอกอะไรไม่รู้ สวยมาก ลมเย็นสวยจริง โอ้ สวยนะ <laughs> ผมไม่ตัดก็ต้องใส่หมวกนี่ค่ะเพื่อน <laughs> ผมยาวละ โอ้นี่สวยจริงๆเลย ดอกอะไรไม่รู้ เป็นช่วงที่กำลัง บานนะคะ พอบานสุดแล้วก็จะร่วงนะคะ เพราะเข้าฤดูหนาว นี่ ถ่ายทีไรก็สวยทุกทีนะคะ นี่โบสถ์นะคะ โบสถ์ ให้ดู เหลืองหมดแล้วค่ะ ให้ดูวิว มันจะถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมลูกองุ่นมันเหี่ยวงี้ เนี่ย เหี่ยวค่ะ มันฝ่อหมดละ เก็บไม่ได้เลย แปลกใจมากเลย เดือนตุลา ปีนี้ทำไมใบไม้มันไม่เหลือง ปกติตุลานี่มันจะหนาวมาก แล้วก็ ใบไม้ก็จะเหลือง หมดทั้งเขานะคะเพื่อนๆดู ยังเขียวอยู่เลย เกิดอะไรขึ้น มันร้อนนานมากเลยปีนี้ นี่ใบองุ่นเนาะ มันเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆ เหลืองแต่บางส่วนนะ บางส่วนก็ ไม่เหลืองยังเขียวอยู่ ปกติมันจะเหลืองอร่ามไปหมดเลยนะ เกิดอะไรขึ้น โอเค เราเดินตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูดอกไม้ สวยดีนะ ว้าว ธรรมชาติ บ้านเราก็ปลายฝนต้นหนาวที่นี่ก็ ปลายหน้าร้อนจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเนาะ มันก็จะสวยแบบนี้ ดอกอะไรแปลกดี อันนี้มันเหมือนใบยะนางบ้านเราเพื่อนๆ เวลามันมีดอกเนาะ เนี่ยแปลกดี ตอนแรกถามเพื่อนคนไทยเขาบอกไม่ใช่ ไม่ใช่ใบยะนาง อันนี้คือลูกดอกกุหลาบป่านะคะเพื่อนๆ เก็บได้นะ เอาไปทำชาเดิม อ๋ออาชิชัน ว้าว ท้องฟ้าสวยนะคะวันนี้ ตะวันยอแสงนะคะ ห้าโมงเกือบหกโมงเย็นนะคะเนี่ย เออ สวย แล้วถ่ายย้อนแสง เห็นนกนะ เห็นนกนะ อ่า อีกสิบนาทีหกโมงเย็นนะคะเพื่อนๆ ก็ดูท้องฟ้า ตะวันก็เริ่มคอยแล้วนะ